ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูข้าวผัดสับปะรดกุ้งค่ะ ช่วงนี้เบื่อเบื่อออกไปไหนก็ไม่ได้ ทำอาหารทานที่บ้านซะเลยดีกว่า และสูตรนี้เนี่ยเจ๊ขอเพิ่มความหอมด้วยเครื่องแกงกะหรี่เข้าไปด้วย ยิ่งหอมกันเข้าไปใหญ่เลยล่ะค่ะ ใครอยากทำตามแล้วจดสูตรได้เลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกเทน้ำมันลงไปค่ะ ตามด้วยกระเทียมสับผัดได้เลยนะคะ ให้ส่งกลิ่นหอมดีเลย ตามด้วยกุ้งที่ล้างทำความสะอาดแล้ว ผัดต่อให้เข้ากันค่ะ ผัดให้กุ้งของเราสุกค่ะ เปลี่ยนสีเป็นสีส้มสวยงามได้เลย ใส่หอมใหญ่สับลงไป ไข่ไก่สักสองฟอง ผัดต่อให้เข้ากันค่ะ กลิ่นหอมมาก เมื่อผัดจนเข้ากันแล้วใส่ข้าวสวยลงไป แครอท ถั่วลันเตา ข้าวโพด เม็ดมะม่วงหิมพานต์ พริกไทยป่น ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม ผัดต่อให้เข้ากันได้เลยค่ะ เอาให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดี จากนั้นตามด้วยสับปะรดหั่นเต๋า แล้วก็นี่ค่ะ น้ำพริกแกงกะหรี่ตราแม่พลอย ใส่ลงไปได้เลยเพื่อเพิ่มความหอมและกลิ่นของเครื่องเทศ ผัดให้เข้ากันดีเลยค่ะ แค่นี้ก็น่าทานแล้วค่ะ ตบท้ายด้วยต้นหอมซอยหน่อย ผัดต่อจนเข้ากัน กลิ่นตอนนี้คือหอมมาก เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จัดเสิร์ฟได้เลย เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูข้าวผัดสับปะรดกุ้ง เสิร์ฟในจานสับปะรดสวยๆ ยิ่งน่าทานขึ้นมากเลยค่ะ ข้าวผัดหอมๆ กลิ่นเครื่องแกงกะหรี่ มีกุ้งเนื้อเด้งเข้ากันดีมากค่ะ และยิ่งวันนี้เจ๊ใช้น้ำพริกแกงกะหรี่ตราแม่พลอย ที่ไม่ได้ใช้ทำได้แค่แกงนะคะ วันนี้เจพิสูจน์แล้วว่ามาทำเมนูอะไรก็อร่อยค่ะ ไม่เชื่อลองไปซื้อมาทำทานกันแล้วมาคอมเมนต์บอกเจ๊กันด้วยนะคะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ